ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงไม่บอกพวกเราให้รู้ชัดๆไปเลยว่าคืนไลลาตุลกอดรเนี่ยมันคืนเท่าไหร่ ให้ท่านนบีกำลังจะมาบอกกับประชาชาติของท่านนบีว่าคืนไลลาตุลกอดรเนี่ยคืนที่เท่าไหร่กันแน่ แต่หลังจากนั้นไม่นานอัลลอฮ์ก็ดึงกลับ ไม่ให้นบีจำอะไรได้เลยว่าคืนไลลาตุลกอดรเนี่ยมันคืนที่เท่าไหร่กันแน่ นี่คือประเด็นแต่ที่สำคัญหลังจากนั้นก็คือว่าท่านนบีขอดุอา หลังจากที่อัลลอฮ์ยกความรู้ไปจากท่านนบีไม่ให้ท่านนบีเนี่ยรู้ว่าคืนไลลาตุลกอดรที่จะมาบอกกับประชาชาติของท่านน่ะคืนที่เท่าไหร่อัลลอฮ์ไม่ให้รู้อัลลอฮ์ยกไปแล้วแต่นบีก็ขอดุอายังไงรู้ไหม อาซาอัยยะกูนะค็อยรัลละกุม ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าให้สิ่งเนี้ย ดีงามอย่างยิ่งสำหรับสู่เจ้าเราไม่รู้ว่าคืนไลลาตุลกอดรนะมันคืนที่เท่าไหร่แต่นบีขอดุอาว่าหวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าดีที่สุดสำหรับสู่เจ้าแสดงว่าการที่เราไม่รู้ว่าคืนไลลาตุลกอดรเป็นคืนที่เท่าไหร่เนี่ยมันดีสำหรับเรานะตามที่นบีได้ขอเอาไว้